เอเตตุธัมมังอนุกัมปิมังปัสสัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ธัมมังสรณังคัจฉามิติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในธรรมสรณกถา ว่าด้วยการถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ในวันนี้อันเป็นวันพระตามสมควรแก่กาลเวลาสืบต่อไป ก็ขอความ สุขสวัสดี สมบูรณ์พูนผลวิวัฒนมงคล จงบังเกิดมีแก่ ญาติโยมสาธุชน ทุกคนในวันนี้ เราก็ มาที่วัด มาถวายทาน รับศีล ต่อไปก็ภาวนาฟังธรรม ก็ เป็นบุญกิริยาวัตถุทั้งทานศีลภาวนา ครบบริบูรณ์ แต่เราเป็นชาวพุทธ ชาวพุทธ ที่ เป็นมาตั้งแต่เกิด การที่เป็นชาวพุทธ เข้ามา พระท่านก็ให้นะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เราว่ากันได้ทุกคน แต่ว่าเรายังไม่ซึ้ง ไม่รู้ความหมายของคำว่านะโม นะโม แค่คำเดียวนะโม เราก็ไม่เข้าใจเราเป็นภาษาต่างประเทศอยู่แล้วเป็นภาษาอินเดีย เราก็เป็นปัจจันตะชนบท พอขึ้นภาษาธรรมะมาก็ ไม่เข้าใจนะโมคืออะไร ความนอบน้อม ความนอบน้อมคืออะไร ก็ต้องศึกษากันไป การศึกษานั้นจึงเป็น ทางออกที่ดีที่สุด คำว่านะโมเนี่ยก็มาจากนามธาตุ นามะตัวนั้นก็คือนามะ นามะแปลว่า นาม นามรูป รูปนาม รูปก็คือร่างกายของเรา นามก็คือจิตใจของเรา จิตใจของเราที่เป็นนามะ ก็มาเป็นนะโม แผ่ ออกไปถึง ตัสสะภะคะวะโต ถึงพระภควา ภาษาแขกเขาเรียกพระภควาน ภควานคือพระภควานพระองค์นั้น พระภควานเป็นยังไง ทำไมถึงชื่อว่าพระภควานพระภควา ที่ชื่อว่าพระภควา ก็เพราะว่าพระองค์นั้น ทรงไว้ซึ่ง มหากรุณาธิคุณ สงสารพวกเรา ที่เป็น ประชาชน บุคคล ที่ตกทุกข์ได้ยาก แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าเราตกทุกข์ได้ยากยังไง ก็ตั้งแต่เราเกิดมาเราก็คิดดูว่าเราตกทุกข์ได้ยากไหม ตกเข้าไปในท้องของมารดา ขดตัวอยู่อย่างนั้น ท่ามกลางตับไตไส้พุง ดีเสลดหนองเลือด ที่ล้อมรอบอยู่รอบตัว เขาเรียกว่าเราตกเข้าไปในความทุกข์แล้ว นอนขดอย่างนั้นเป็นเวลา เก้าเดือนสิบเดือน กว่าจะพ้นออกมาจากทุกข์นั้น อันนี้เขาเรียกว่าเราตกเข้าไปในความทุกข์ พระภควานพระภควา พระภควโต ก็ทรงจำแนกให้ดูว่าธรรมนั้นนะ ชาติปิทุกขา การเกิดนั้นเป็นทุกข์ ชราปิทุกขา การแก่เป็นทุกข์ พยาปิทุกขา ความเจ็บไข้ก็เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขัง ความตายก็เป็นทุกข์ เราก็ยังไม่ซึ้งอีก ก็ยังจะฝืนพระพุทธองค์ เหมือนกับว่าเรามีปัญญากว่าพระพุทธองค์ มีปัญญากว่าพระภควานพระองค์นั้น ฝืนว่าเรานี่มีความสุข หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าทั้งวี่ทั้งวัน แต่การหัวเราะ มันไม่ใช่คำตอบของชีวิต การดีใจการเสียใจ การยินดียินร้าย ไม่ใช่ ทางออกของความทุกข์ พระพุทธองค์ก็เลยจำแนกธรรมแสดงออกไป ว่าความเกิดของเรานี้มาจากไหน แสดงออกไปว่าทำไมถึงเกิดมา ที่เราต้องเกิดมาก็เพราะว่าเรามีเจตนา เจตนาในการสร้างกรรม ที่เป็นกุศลกรรมก็ทำให้มันเกิดเป็นคน เป็นเทวดา จาตุมยามาดุสิต นิมมารดี ปรินิมมิตวสวัสดี ให้เรามาเกิดเป็นชาวเทพ แล้วให้เรามาเกิดเป็นชาวมนุษย์ อันนี้ด้วยอำนาจของกุศลและเจตนา ถ้าเป็นอกุศลและเจตนา ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดกาเม พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อดื่มสุรา ก็ไปเกิด นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เราเห็นไหมหมูหมากาไก่ ช้างม้าวัวควาย ที่อยู่รอบๆตัวเรา เรานั้นมาจาก เหตุคืออกุศลกรรมเจตนา ในการสร้าง เพราะฉะนั้นถ้าว่าเราเกิดอกุศลขึ้นมาในจิตในใจ อันนั้นก็เป็นเหตุของเราไว้พร้อมแล้ว ถ้าเราตายลงไป นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เราก็ต้องไป เราพ้นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเหตุเป็นผลของกันและกันอยู่ อันนี้ก็ เราจึงต้อง มีปัญญา รอบรู้ ศึกษาเรียนรู้ประพฤติปฏิบัติภาวนา ฟังจากท่านที่มีประสบการณ์ผู้มีความรู้ มีชีวิตมาก่อนเรา พอฟังแล้วได้ความเข้าใจว่า นั่นแหละเราถึงจะ ระงับดับ ความที่เป็นอกุศลเสียได้ จะละอกุศลได้ เราก็ต้องประกอบกุศล เพราะกุศลนั่นแหละเป็นตัวละอกุศล อกุศลนั้นมันมีมากมายเป็นแสนแสนเลย แต่ว่าถ้าย่อเป็นหัวหน้ามาก็เป็นโลภะ โทสะโมหะ โลภโกรธหลง อันนี้เป็นหัวหน้าของมัน แล้วความโลภละได้ยังไง ความโลภก็ละด้วยความไม่โลภ ความโกรธก็ละด้วยความไม่โกรธ ความหลงก็ละด้วยความไม่หลง เป็นชั้นๆกันไป ถ้าว่าเราไม่ละ บางทีไปเจอ กามารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ เรายินดีไป อันนี้เราก็ทำให้เกิดโลภะ ทำให้เกิดราคะขึ้นมา เราก็ตกไปอยู่ในห่วงของอบายภูมิเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ตัว เราก็คิดว่านั่นเป็นความสุข นั่นแหละเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา บางครั้งเราก็ต้อง ฆ่าเขาบ้าง ไปตีเขาบ้างเพื่อที่จะแย่งชิงกาม เพื่อที่จะได้มาซึ่งกามอันนั้นที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราปล่อยคว้านั้น แท้จริงไปแล้วเนี่ย มันก็คือกองทุกข์ล้วนๆกองอสุภะ ตับไตไส้พุงผมขนเล็บฟัน ดีเสรดหนองเลือด กองธาตุดินน้ำไฟลมที่รวมผสมกันเป็น คนนั้นคนนี้แต่เราก็ยังไม่เข้าใจแยกไม่ออก ปล่อยคว้ามา หวังจะเชยชมแต่สุดท้าย มันกลับให้สิ่งที่เป็นทุกข์ระทม เราก็ต้องพยายาม ทำความเข้าใจ ให้ดีแล้วก็ตระหนักให้ดี เหมือนกับที่พระภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้น ได้ทรงจำแนกแจกแจงแสดง ให้พวกเรานี้ได้รู้ได้เข้าใจ และเจตนานี้มาจากไหน กุศลกรรมอกุศลกรรมที่เป็นบุญเป็นบาป ก็มาจากตัวอุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่น ถือ ที่เป็นถือเป็นกามถือในความเห็นของเรา ถือเป็นตัวเป็นตนของเรา ความยึดมั่นถือมั่นเหล่านั้นแหละ ทำให้เกิดเจตนา และความยึดมั่นมาจากไหน ความยึดมั่นก็มาจากตัณหา ความใคร่ความปรารถนา ความยินดีความยินร้าย อันนั้นแหละทำให้เกิดอุปาทาน แล้วถามว่าความยินดียินร้ายมาจากไหน ความยินดียินร้ายก็มาจาก เวทนา เวทนาก็คือความรู้สึกเป็นสุขบ้าง เป็นทุกข์บ้างเฉยๆบ้าง บางอย่าง เราคิดว่ามันเป็นสุขนะ เราไปจ่ายตลาดไปช้อปปิ้ง เห็นของดีๆเราก็ว่าอันนี้มันน่าจะสุข ซื้อไปไว้ในบ้าน อยู่ไม่กี่วันจากสุขมันก็กลายเป็นทุกข์ ไม่นานมันก็ไม่มีความสำคัญ รกห้อง รกบ้านรกเรือนก็เอาไปทิ้ง เพราะว่า เราคิดว่า สิ่งนั้นจะให้ความสุขแก่เราซื้อมา จับจองมา แต่ว่าสิ่งนั้น กลับให้ความทุกข์ ถ้าเราคิดว่าเป็นสุข ออกจากสุขได้ก็โดยคิดว่ามันเป็นทุกข์ ออกจากความ คิดว่ายั่งยืนได้ก็โดยความไม่ยั่งยืน ออกจากตัวตนได้ก็โดยความที่ไม่มีตัวตน ออกจากทุกข์ได้ก็ เป็นตัวพระนิพพานอย่างนี้ ถ้าว่าเรา ยังไม่เข้าใจ เราก็จะไม่รู้ทางออกหรอกก็จมอยู่ในนั้นแหละ จมอยู่ในสุขจมอยู่ในทุกข์จมอยู่ในอุเบกขาออกไม่ได้เพราะว่าเรา ตรัสรู้เองก็ไม่ได้ จะศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจเราก็ขี้เกียจสินี่ แล้วเราจะพบทางออกได้ที่ไหน มันก็ออกไม่ได้เมื่อออกไม่ได้มันก็เป็นสังสารวัฏ สังสารวัฏเวทนามาจากไหน เวทนาก็มาจากผัสสะ ผัสสะคือการสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ สัมผัสทางตา เดี๋ยวก็ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ทางหู ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ล้วนแต่นำความชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้างมาให้เรา แล้วมันมีทางออกไหมล่ะ มี มีแน่นอน เพราะว่าถ้าไม่มี พระพุทธเจ้าก็จะไม่ตรัสรู้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะไม่เป็นพระภควา แต่ว่าพระองค์ทรงชี้ทางออกทรงจำแนกทางออก ทรงแสดงทางออกทรงเปิดเผยก็ทำให้ตื้นให้มันง่ายให้เราเข้าใจได้ มันจึงมีทางออกในทางพระพุทธศาสนา ทางออกจากเวทนา ทางออกจากผัสสะ แล้วผัสสะมาจากไหน ผัสสะก็มาจาก อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมาจากไหนอ่ะ ก็มาจากได้เกิดมานี่แหละมีรูปมีนามมีนะโมนี่นะ นะโมที่น้อมไป ส่งไปให้พระภควา พระองค์นั้น พอส่งไปแล้วเราก็จะเป็นผู้มีส่วนแห่งธรรมของพระองค์ใจเราก็จะผ่องใสขึ้นมา เขาเรียกว่าเข้าถึงนะโม แต่นี่นะโมเราก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเราหูหลับตาว่าไปมา สี่สิบปีห้าสิบปี บางทียังไม่รู้เรื่องอะไร เข้าไม่ถึงนะโม เข้าไม่ถึงนะโมก็เรียกว่าเข้าไม่ถึงเบื้องต้นของพระพุทธศาสนา เมื่อเราเข้าใจเข้าถึงแล้วเราก็จะรู้ว่าที่มีตัวมีตนมีรูปมีนามอยู่ ก็มาจากปฏิสนธิวิญญาณ ให้มาเกิดในท้องแม่ของเรา เสวยทุกข์ ยิ่งปัจจุบันนี้เราก็ดู ความทุกข์มันขนาดไหนอะ โควิด สิบเก้า ไม่รู้จะตายวันไหน รอบๆตัวเราเดี๋ยวคนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตาย คนนั้นก็ตาย แล้วก็ยาแก้โควิดเมื่อไรจะได้กินก็ไม่รู้ ก็ต้องรอให้โควิดมันมาอีกร้อยปี ถึงเราจะได้กิน ได้รับประทานยาแก้ ทั้งที่ว่าในท่ามกลางของความตาย เราก็ หาทางออกไม่เจอ ท่ามกลางของความเกิดเราก็ หาทางออกไม่เจอ พระพุทธองค์จึงทรงแสดง เป็นพระควาจำแนกออกไปนะ เราจะแสดงธรรม ที่ออกจากทุกข์ให้พวกเธอฟัง ธรรมนั้นก็คือ มรรคมีองค์แปด มรรคมีองค์แปด ก็มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ เราฟังก็ยังไม่เข้าใจ มึนตึ๊บ เพราะอะไร เพราะว่า ศึกษายังไม่ถึง หรือว่าไม่สนใจที่จะศึกษา แล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ภาษาไทย เป็นภาษา ของชาวภารตะ ชาวอินเดียเป็นภาษาของพุทธะ เป็นภาษาบาลี สัมมาทิฏฐิละอะไร เมื่อมีสัมมาทิฏฐิ ก็ละมิจฉาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะก็ละมิจฉาสังกัปปะ สัมมาวาจาก็ละมิจฉาวาจา สัมมากัมมันตะก็ละมิจฉากัมมันตะ สัมมาอาชีวะก็ละมิจฉาอาชีวะ สัมมาวายามะก็ละ มิจฉาวายามะ สัมมาสติก็ละมิจฉาสติ สัมมาสมาธิก็ละมิจฉาสมาธิ ละหมดเลย เหมือนเรามาในวันนี้ เราทำทาน เราก็ละมัจฉริยะความตระหนี่ เรารักษาศีล เราก็ ชนะความอาฆาตพยาบาท เราฟังธรรมเราก็ชนะความหลง ความโง่ ชนะความโลภด้วยความไม่โลภ ชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธชนะความหลงด้วยความไม่หลง ด้วยปัญญา เมื่อปัญญามันเกิดขึ้นมาใจเราน้อมไป สู่พระภควาน พระองค์นั้นเราก็เปล่งนะโมตัสสะ ภะคะวะโต ขอใจของข้าพเจ้านี้ส่งไปถึง พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้จำแนกแจกแจงแสดงธรรม ให้เราได้รู้ได้เห็นทางออก ของทุกข์ทุกข์คือการเกิดทุกข์คือการแก่ทุกข์คือการเจ็บ ทุกข์คือการตายพระองค์ทรงแสดงทางออกไว้ ด้วยองค์มรรค เมื่อเข้าใจองค์มรรค เราก็พบทางออกแล้ว แต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจมันออกยังไง อันนั้นเราก็ต้องภาวนาฟัง ปรโตโคตะฟังจนเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้ว เราก็จะพบทางออกทุกที่ บางทีเราอาจจะ สูงมากขึ้นไปกว่านั้น ใจสว่างใจสะอาดใจสงบ แล้วก็พบพระนิพพานทุกที่เลย นิพพานนี้มันอยู่ไม่ไกล อยู่ที่ว่าเราเข้าใจ ถ้าเข้าใจน้อยหนึ่งก็เป็นคณิกานิพพาน ถ้าเข้าใจนานหน่อย ก็เป็นนิคัมพนะนิพพาน ถ้าเข้าใจไปถึงมรรคเลยโลกุตระข้ามพ้น สังสารวัฏก็เป็นโลกุตระนิพพาน เข้าใจตัวนั้น เราก็ เข้าถึงพระภควา เข้าถึง พระผู้มีพระภาคเจ้า เข้าถึงธรรมะที่พระองค์ ทรงจำแนกแจกแจงแสดงให้เราได้ฟัง แล้วก็เข้าถึง ความเป็นผู้มีส่วน แห่งธรรมะนั้นๆแล้วพอแสดงเช่นนั้น พระองค์ก็แสดงต่อไป นะ ถ้าเรายังมีโลภโกรธหลงอยู่มียินดียินร้ายอยู่ แน่นอนเราก็ออกจากทุกข์ไม่ได้การที่จะออกจากทุกข์ได้ต้องยินดียินร้ายไม่มีแล้ว เห็นอารมณ์อย่างนี้เราไปโกรธคนนี้ อันนั้นเราก็ยังยินร้ายอยู่ เราเคยยินดีกับสิ่งนี้ สิ่งนี้ก็ทำให้เราเกิดความยินดี ความยินดียินร้าย มันก็ไม่ใช่ทางออกจากความทุกข์ แล้วจะออกอย่างไงต้องไม่ยินดีต้องไม่ยินร้าย จากที่เคยยินดีเราก็ไม่ยินดีแล้ว จากที่เคยยินร้ายเราก็ไม่ยินร้าย จากที่เคยพอใจเราก็ไม่พอใจแล้ว จากที่ ไม่พอใจเราก็ไม่พอใจ นะ เราก็เรียกว่าออกจาก ความทุกข์เหล่านั้นด้วยความเข้าใจ ก็ถามตัวเองเป็นอย่างไร เรายังโลภโกรธหลงอยู่ไหม ถ้าโลภโกรธหลงอยู่ เราก็ยังออกจากทุกข์ไม่ได้ แล้วนะโมตัวที่สองก็คือ นะโม ตัสสะอะระหะโต นะโมตัสสะอะระหะโต อะระหะโต ก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นน่ะ นอกจากเป็นพระภควาแล้วยังเป็นพระอรหันต์ด้วยอรหะโต เป็นพระอรหันต์ เราใจต้องเข้าไปถึงพระอรหันต์เลย ถึงอรหันต์ อรหันต์อระแปลว่าข้าศึก คือโลภโกรธหลงที่เป็นข้าศึก พระองค์ในทรง หัง หังก็คือฆ่าโลภโกรธหลงได้จึงเป็นพระอรหันต์ แล้วเขาเรียกว่าสิ่งที่พระองค์ทรงฆ่าแล้วโลภโกรธหลงเนี่ยไม่กลับเกิดขึ้นมาในใจ เขาเรียกว่าไม่กลับมาไม่หวนคืนมา ไม่ย้อนกลับมาไม่กลับคืนมา สู่กิเลสที่เป็นโลภโกรธหลงที่พระองค์ทรงละแล้ว ถ้าว่าเรา ยังกลับมาสู่โลภโกรธหลงอยู่ เราก็น้อมใจไปถึงพระองค์ว่าพระองค์เป็นพระอรหันต์นะแท้จริง ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแล้วใจเราก็จะเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ โดยการน้อมเข้าไป สู่ พุทธคุณของพระองค์ อันนี้เป็นพระคุณที่แสดงถึง บริสุทธิคุณของพระพุทธองค์ แล้วประการที่สามก็คือ ตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ขอความนอบน้อมจงมีแก่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันนี้สัมมาสัมพุทธะก็คือตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง เรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ พอเราเข้าใจว่าโอ้พระองค์รู้หมดนะเป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ถึงมาสอนเรา เราเนี่ยยังไม่ได้ตรัสรู้อะไรเลยเป็นผู้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสาร ในสังสารวัฏที่ไม่มีที่สิ้นสุดของความทุกข์มองไปข้างต้นก็ไม่เห็นที่สุดมองไปข้างปลายก็ไม่เห็นที่สุด แต่พระองค์นั้นทรงรู้ที่สุดทรงรู้ เบื้องต้นของสังสารวัฏทรงหักสังสารวัฏเสียได้ พระองค์นั้นจึงเป็นผู้ที่เป็นสัมมาสัมพุทธัสสะ เป็นผู้ตรัสรู้โดยชอบ ด้วยพระองค์เองอันนี้แสดงถึง พระปัญญาคุณ ของพระพุทธองค์ เราก็จะเข้าใจถึงคำว่า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ภะคะวะโต นะโม อะระหะโต นะโม สัมมาสัมพุทธัสสะ เมื่อเราเข้าใจแล้วนี่แหละ เราจึงทำมังสรณังคัจฉามิ พระพุทธเจ้าเนี่ยถึงจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ พระธรรมจะเป็นที่พึ่งให้เราได้ พระสงฆ์จะเป็นที่พึ่งให้เราได้ เมื่อเราได้เข้าใจ พุทธคุณเข้าใจธรรมคุณเข้าใจสังฆคุณ อย่างดีแล้วเราก็จะมีธรรมะเป็นที่พึ่ง เหมือนมาในวันนี้ เรามาเราก็มีทานเป็นที่พึ่ง มีศีลเป็นที่พึ่ง มีภาวนาการฟังธรรมเนี่ยเป็นที่พึ่ง สิ่งเหล่านั้นแหละเรียกว่า ธรรมังสรณัง คัจฉามิ อันนี้เป็นธรรมะ เบสิกเบสิก เบื้องต้นพื้นพื้น เราก็ต้อง ทำความเข้าใจ ให้มันถึงใจให้มันถึงนะโม ใจให้มันถึงภควโต ใจให้มันถึงอรหะโต ใจให้มันถึงสัมมา สัมพุทธัสสะ แล้วเราก็จะได้ที่พึ่ง เป็นธรรมังสรณัง คัจฉามิ ก็พอสมควรแก่เวลา อันนี้ จะส่งองค์สามเณรก็ฉันเรียบร้อย ท้ายสุดก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ด้วยอำนาจคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงรวมกันเป็นเดชะพระวปัจจัย อวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน จงเจริญด้วย อายุวันนะสุขภละคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใด อันเป็นไปโดยชอบและประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สิ่งที่ประสงค์จำนงหวังนั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมมโนรสความมุ่งมั่นปรารถนา จงทุกประการ เทศนาหวานที่อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงมา ในธรรมสรณคาถาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้